สวัสดีค่ะ รถบ้านแท้มาให้ชมกันแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะ jk พามาชมกับ Toyota Vios นะคะ รถบ้านแท้ปี ศูนย์สาม เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ตัว E เดิมๆนะคะ รถบ้านสีสันรอบคันเดิมๆนะคะ มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานตามกาลเวลาตามสภาพเลยค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เครื่องดีเดิมๆไม่เคยติดแก๊ส ระบบไฟติดครบนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ สีสันรอบคันนะคะ ชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ ทรงสวยๆค่ะ ดูแลง่ายไม่จุกจิกอะไหล่หาง่ายนะคะ อัตราการเร่งดีค่ะ ส่วนภายในนั้นนะคะ สวยสะอาดเบาะไม่มีรอยฉีกขาดค่ะ ออปชั่นการใช้งานครบครันนะคะ แอร์เย็น เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ เบาะเดิมๆนะคะ กระจกขึ้นลงก็เป็นไฟฟ้าค่ะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ยังยังดีค่ะ ล้อแม็กสวยๆ ช่วงล่างดังนิดหน่อยนะคะ ภาษีพึ่งต่อค่ะ ใช้งานได้ยาวไปนะคะ เล่มพร้อมโอน ด้านหลังก็มีอุปกรณ์ช่วยเหลือให้แบบครบครันนะคะ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้ติดต่อดูรถได้ที่ตึกคอมศรีราชาไร่กล้วย พร้อมจบทักเข้าไปได้เลยนะคะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับในวันนี้ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ